ทุกคนดูนกมันเดินบนน้ำแข็งนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับนก มันเดินบนน้ำแข็งได้นะครับ <laughs> มันเดินบนน้ำนะครับ <laughs> น้ำแข็ง นะ อีกประมาณ 2-3 วันคนน่าจะขึ้นไปเดินได้แล้วครับ เพราะมันหนาว พอมันเป็นน้ำแข็งแล้วให้มันหนาๆก่อนเนาะ ตอนนี้เดินไม่ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนเลยนะครับผม ช่วงนี้นะครับทางประเทศเกาหลีครับก็ยังอยู่ในช่วงของหิมะตกอยู่นะครับผม ถึงจะยังไม่เข้าเต็มที่ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผม แบบตกบ้างหยุดบ้างนะเนาะ ก็ประมาณ ล่าสุดนะครับ ตกไปแล้วก็หยุดไปได้ประมาณ 3 วันนะครับ ก็มีแสงแดดออกมานะครับทำให้หิมะละลายนะครับ วันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมอย่าเพิ่งออกไปนะครับผมช่วยดูให้จบหน่อยนะครับ ดูคลิปของบ่าวอุดรให้จบนะครับ วันนี้บ่าวอุดรอยากจะพาทุกคนนะครับ ไปร่วม แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ไปชมภาพบรรยากาศหิมะตกไปพร้อมๆกับบ่าวอุดรนะครับ ไปเหมือนไปด้วยกันนะครับ ทุกคนไปชมด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ดูจนจบคลิปนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งออกไปนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาไปดู แปลงผักนะครับ แปลงผักที่ประเทศเกาหลีเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้นะครับที่มันตกหนักๆอยู่ 2-3 วันนะครับ บ่าวอุดรไม่ได้พาออกมาดูนะครับ เพราะว่า รถขับไม่ได้นะครับ เพราะว่าถนนลื่นมากๆเลยนะครับ ถนนมันลื่นก็ไม่สามารถเอารถออกมาได้นะครับ แต่หลังจากที่ตกล่าสุดนะครับ ได้ 3 วันแล้วแดดออกมานะครับทำให้หิมะละลาย แล้วก็ถนนก็สามารถวิ่งได้ เนื่องจากพอหิมะมันละลาย สักพักหนึ่งนะครับ เขาจะมีเอารถมาตักออก แล้วก็ใช้น้ำล้างถนนนะครับทำให้เราสามารถออกมาได้บ่าวอุดรก็เลยมีโอกาสพาทุกคนออกมาชมแปลงผัก นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกับบ่าวอุดรเลยนะครับ ทุกคน และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูน้ำนะครับ น้ำในสระนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้ำในสระนะครับจากความหนาวที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกคน เสียดายนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้พาทุกคนออกมาดูนะครับ หลังจากที่หิมะตกได้3วันนะครับ เพราะว่าถนนมันวิ่งไม่ได้นะครับ ทุกคนจริงๆถ้ามันวิ่งได้เนาะจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถมองเห็นเขียวๆที่เป็นผักเลยนะครับ จะเห็นเป็นหิมะสีขาวทั่วทั้งภูเขาเลยนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้นะครับผ่านไป3วันหิมะมันเริ่มละลายนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาดูแต่ก็เห็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หิมะที่หลงเหลืออยู่ปนกับสีเขียวของผักนะครับ ทุกคนมันก็เลยเป็นเขียวๆขาวๆนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแปลงผักที่บ่าวอุดรทำแล้วนะครับ ทุกคน ที่เรามองเห็นทั้งหมดนี้คือใช่หมดเลยนะครับ คือแปลงผักที่บ่าวอุดรทำทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคน บนภูเขานั้นต้นไม้ เมื่อวานนี้เราไม่สามารถเอารถมาได้นะครับบ่าวอุดรไม่ได้เอารถออกมาเพราะว่ามันขับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นถนนมันจะลื่นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับถนนเขาใช้น้ำล้างนะครับ ก็รถก็สามารถวิ่งได้นะครับ แต่ก็ วันนี้ก็มีแดดทั้งวันนะครับทำให้หิมะละลายนะครับ เพราะว่าหิมะตกมาแค่2วันนะครับ พอวันนี้ก็แดดมา มันก็เลยทำให้หิมะละลายนะครับ มันก็เลยเหลือ เท่าที่เห็นนี่นะครับ ปกติจะไม่เห็นต้นผักเลยนะครับ ทุกคนจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย นี่แหละครับ เราก็เลยเห็นเป็นเขียวๆนะครับ เขียวๆขาวๆนะครับ ไอ้เขียวๆที่เห็นนี่ก็คือผักที่มัดไปนะครับ ที่คลิปก่อนบ่าวอุดรทำคลิปเกี่ยวกับมัดผักไว้นะครับ นี่แหละครับ พอหิมะมันลงนะครับ ปกติถ้ามันลงมาใหม่ๆนะครับ จะมองไม่เห็นสีเขียวที่เป็นผักเลยนะครับ จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ แต่บ่าวอุดรไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้รถมันวิ่งไม่ได้ เพราะว่าถนนมันลื่นนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้หิมะมันละลายนะครับ ละลายได้ประมาณวันหนึ่งแล้วอะฮะ บ่าวอุดรก็เลยเอารถออกมาได้ แต่ว่าเราก็เลยไม่เห็นว่ามันว่าเห็นหิม ไม่เห็นว่าหิมะมันเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันละลายไปแล้วนะครับ แต่ก็เห็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหิมะ ปนกันกับผักนะครับ ก็จะเป็นเขียวๆขาวๆให้เราได้เห็นนะครับผม ส่วนบนภูเขาตรงนู้นนะครับ ต้นสนนะครับ ทุกคนก็จะมีหิมะยังเหลือประปรายให้ได้ชมความสวยงามนะครับ สวยมากทุกคน ไว้รออีกประมาณ1วันนะครับ ผักตรงนี้หิมะละลายหมดนะครับ ก็สามารถจะตัดได้นะครับ ก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ เราไปดูใกล้ๆนะครับ ว่า หิมะมันลงหลังจากที่เรามัดผักแล้วมันเป็นยังไง นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือเชือกฟางที่เรามัดนะครับ ทุกคน เชือกฟางที่เรามัด แล้วทีนี้ใบมันก็จะไม่ออกมาอย่างนี้เนาะ ถ้าเราไม่มัดนะครับ หิมะจะลงไปอย่างนี้ ลงไปข้างในนี้มันจะใช้ไม่ได้ มันจะหักหมดนะครับ พอเขามัดไว้นะครับ หิมะมันลงมา ผักก็จะอยู่ในสภาพเดิม แบบนี้นะครับ
รถฝนตกก็หนาว อะไรรถตกเหรอ
ทุกคนดูรถตกครับ รถตกมันลื่น นี่ขนาดไม่มีหิมะนะ โอ้โห ตกหัวทิ่มลงไปอย่างนั้นเลยนะ
นี่แหละหิมะมันลื่นไง
นี่นะ มันเป็นน้ำแข็งเด้ ไอหิมะมันละลายก็จริงแต่มันเป็นน้ำแข็งนะ มันกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะ ไอ้ดำๆที่เราเห็นอยู่เนี่ย
รถไถมาแล้วมาลาก
เพราะว่ารถมันเหยียบ นี่รถไถน่าจะมาลากแหละ มาละ มันเร็วหรอกบ้านนี้ <laughs> เป็นอะไรนี่อะไรเนี่ยโทรแป๊บเดียว
รถไถ
รถไถน่าจะมาลากขึ้นหน่อย ดีนะไม่เป็นไร ดีนะไม่ใช่เหว ไม่ใช่ภูเขาสูง น้ำในสระเป็นน้ำแข็ง
ตอนกลางคืนนะครับ ทุกคนอากาศมันจะหนาวมากเลยนะครับ
น้ำในคลอง
จะเห็นว่าน้ำในสระนะครับ ทุกคนดูนะครับ น้ำในสระกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้
ดูน้ำนะครับ ปกติ คลองตรงนี้น้ำตรงนี้นะครับ บ่าวดอนเคยลงไปหาปลานะครับ ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ทุกคนดู
เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ แล้วก็พอมันเป็นน้ำแข็งนะครับ หิมะมันก็ไปกองอยู่บนที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ส่วนตรงดำๆตรงนี้คือมันเริ่มจะละลายแล้วนะครับ แต่ว่านะครับทุกคนนี่ถ้ารอบต่อไปถ้าหิมะมันลงมาติดกันถึง3วันนะครับ 2-3 วันนี้นะครับ น้ำตรงนี้เราสามารถลงไปเดินได้เลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วบ่าวอุดรเคยไปเดินนะครับ ถ้าใคร ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของบ่าวอุดรนะครับ เราจะเห็นว่ามีอยู่คลิปหนึ่งบ่าวอุดรลงไปเดินเล่นบน แม่น้ำอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าลงไปวิ่งเล่นได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้านะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง แต่ว่ามันน่าจะเป็นได้ไม่กี่วันแล้วครับ ตรงนี้ เพราะจริงๆถ้ามันลงไปเดินได้นะครับ มันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แต่อันนี้มันน่าจะเริ่มละลายแล้วนะครับ เพราะว่า หิมะตกลงมาแค่2วันเองนะครับ ตกมาคืนเดียวนะครับ คืนเดียวกับวันเดียว เพราะว่าอย่างวันนี้นะครับ แดดออกตลอดเลยนะครับ เพิ่งจะแดดหุบไปช่วงบ่ายเมื่อกี้นี้เองนะครับ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ นี่ เสียดายไม่ได้พาออกมาตอนที่ว่ามันเยอะๆกว่านี้นะครับ เพราะว่ารถมันเอาออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ทุกคน เพราะว่าถนนมันลื่นมากเลยเนาะ นี่ครับ กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ ทุกคน หลังจากที่หิมะมันต่อให้หิมะไม่ตกนะครับ คือหลังจากที่หิมะตก อุณหภูมิมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ต่อให้หิมะไม่ตกนะครับ ความหนาวมันจะหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจน ทำให้ แม่น้ำหรือว่าคลองขนาดใหญ่นะครับ กลายเป็นน้ำแข็งได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นจากคลิปเก่าๆเนาะ คนเกาหลีเขาจะไปเดินเล่น แล้วก็เล่น อะไรครับ เขาเรียกอะไร ที่เหมือนเกสเขาเรียกอะไรเกส สกีเหรอ <laughs> หรืออะไรนะครับ เดินเล่นบนน้ำแข็งนะครับ สเก็ตน้ำแข็ง นั่นแหละฮะ นั่นแหละครับ สวยงามมาก เดี๋ยวบ่าวดอนจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นน้ำแข็งจริงไหมนะครับ ดูหินนะครับทุกคน นี่ก้อนใหญ่เลยนะครับ ดูนะครับ แต่น่าจะแตก <laughs> เพราะหินมันก้อนใหญ่ ดูนะครับ อ้าว อันนี้แตกครับ โอ้โหไม่สมกับที่พิสูจน์เลย เอาใหม่ เอาใหม่ ดูนะครับทุกคน นี่หินนะครับ
แตกตรงขาวๆก็
ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นน้ำแข็ง ดูนะครับ ไม่แตก ดูนะครับ เอาอีกรอบหนึ่ง นี่คือหินนะครับทุกคน พิสูจน์ อึ๊บ ไม่แตกนะครับ เป็นน้ำแข็งเนาะ แต่ว่ายังไม่แข็งมาก ยังไปเดินไม่ได้ เดี๋ยวตก ดูนะครับ นี่ ฮึบ นี่ไงไม่แตกครับ <laughs> ทุกคนดูนกมันเดินบนน้ำแข็งนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับนก มันเดินบนน้ำแข็งได้นะครับ <laughs> มันเดินบนน้ำนะครับ <laughs> น้ำแข็ง นะ อีกประมาณ 2-3 วันคนน่าจะขึ้นไปเดินได้แล้วครับ เพราะมันหนาว พอมันเป็นน้ำแข็งแล้วให้มันหนาๆก่อนเนาะตอนนี้เดินไม่ได้ครับ สงสัยนะครับน้องๆก็คงจะหา ปลากินนะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาปลาที่อยู่ใต้น้ำแข็งได้นะครับ ทุกคน <laughs> ทุกคนดูนะครับ จะมีคนเขามารอเขามาจับปลา ปลามันจะนอกน้ำนะครับ ทุกคน คือพอมันเย็นเนาะมันก็จะตายนะ มันเหมือนมันนอกน้ำนะครับ มันก็จะลอยขึ้นมาเนาะ แล้วคนเขาก็จะมาหาจับปลากัน นู่นนะครับ นู่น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 นะครับ รถเขาจอด จับปลากัน ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับบ่าวอุดรก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวอุดรจนจบคลิปนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขไปกับคลิปนี้ของบ่าวอุดรนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ